บิสมิลลาฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ร็อบบิชเราะห์ลิศดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะ อัลลอฮุมะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอัลลอฮุมะฟักกิฮนะฟิดดีนวะอัลลิมนาอัตตะวีน อัลลอฮุมะอัลลิมนามายันฟะอุนายาร็อบบัลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์บินิอ์มะติฮิตะติมุศศอลิฮัตอัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลิฮาล บรรดาการสรรเสริญทั้งหมดนั้นเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เราได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่ง ในการอธิบายกิตาบุตเตาฮีด ครับเราก็ได้มาถึง บาบมาจาฟิลกุฮาน วะนะฮวิฮิม นะบทว่าด้วยเรื่องของมีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของหมอดูและอื่นๆนะครับหมอดู หลายๆคนก็คงจะรู้จักดี นะครับหลายๆคนก็คงจะได้เรียนได้ศึกษา เกี่ยวกับเรื่องของการดูดวง การทำนายทายทัก เกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาราศีต่างๆนะบางคนอาจจะ ไม่เข้าใจศาสนาคิดว่า เกี่ยวกับเรื่องของหมอดูนะครับบางคนคิดว่าคงจะ เป็นเรื่องที่อนุมัติอนุญาตแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ นะมีตัวบทหลักฐาน นะครับ ว่าห้ามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ ดูหมอ เกี่ยวกับเรื่องของการ ทำนายทายทักโชคชะตาราศี นะถือว่ามันเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ก็เพราะว่ามันมีการ อ้างนะครับ ว่ารู้ในสิ่งที่ เร้นลับ นะครับ สิ่งที่พ้นญาณวิสัย ซึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของอิลมุลเกบความเร้นลับต่างๆ หรือว่าสิ่งที่พ้นญาณวิสัยนั้นหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้น มันเป็นสิ่งที่เฉพาะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานนะครับอย่างชัดเจนว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม กุลลายะอะละมุมันฟิสสมาวาติวัลอัรฎิลฆอยบะอิลลัลลอฮ์ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ไม่มีผู้ใดนะครับในบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินที่รู้สิ่งที่เร้นลับนะครับสิ่งที่พ้นญาณวิสัยนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น ดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องของอิลมุลเฆบความลี้ลับต่างๆความเร้นลับต่างๆสิ่งพ้นญาณวิสัยหรือว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในอนาคต ไม่มีใครร่วงรู้ได้ นะไม่มีใครในในฟากฟ้าและแผ่นดินนอกจากอัลลอฮ์องค์เดียวเท่านั้น นะเกี่ยวกับเรื่องของอิลมุลเฆบความเร้นลับต่างๆถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่บอกให้กับท่านนบีนะครับท่านนบีก็ไม่รู้ ดังนั้นผู้ใดใครก็ตามถ้ามาถ้ามาแอบอ้างนะครับว่ารู้สิ่งที่เร้นลับ รู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นใน อนาคต นะครับถือว่า เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา นะถือว่าเป็นกุฟร เป็นกาเฟรนะครับและอีกประการหนึ่งนะครับหมอดูบางคน เขาก็จะใช้ยินใช้ชัยฏอน อาศัยยินอาศัยชัยฏอนในการ บอกเรื่องราวนะครับที่มันเป็นอิลมุลเฆบความเร้นลับต่างๆหรือว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับ ดังนั้นวันนี้เรามานะทำความเข้าใจใน กิตาบุตเตาฮีดของเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบนะครับบทนี้นะครับบาบมาจาฟิลกุฮานวะนะฮวิฮิมนะครับบทว่าด้วยเรื่องของมีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องหมอดูและอื่นๆนะครับ บทนี้ก็ถือว่ามาชาอัลลอฮ์นะครับเป็นการเรียบเรียงนะเนื้อเรื่องได้ดีมาก นะหลังจากที่ท่านเชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบท่านได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของซิฮ์เกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์ และหลังจากนั้นท่านก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของชนิดต่างๆของซิฮ์ของไสยศาสตร์ แล้วพอมาบทนี้เนี่ย ท่านก็ได้มาทำการชี้แจงทำการอธิบายนะครับ ว่าใครคือหมอดู นะใครคือ ผู้ทำนายทายทักโชคชะตาราศีต่างๆเนี่ยเขาคือใคร แล้วได้มาบอกถึงโทษของคนที่ไปหาหมอดูนะว่าเขา มีโทษอย่างไรบ้างนะก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ก็ถือว่าเชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบท่านได้ ทำการ อธิบายนะครับได้ทำการเรียบเรียง หนังสือของท่านตำราของท่านกิตาบุตตอฮีด นะไว้เป็นบทๆทำให้เรานั้นได้เข้าใจนะครับอย่างละเอียดถี่ถ้วน นะกิตาบุตตอฮีดนะครับก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความประเสริฐของการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็มาพูดถึงสิ่งที่มันค้านกับอัตเตาฮีด นะเกี่ยวกับเรื่องของชิริกต่างๆการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างๆนะแล้วก็ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของซิฮ์ไสยศาสตร์ก็เป็นสิ่งที่มันขัดกับหลักอัตเตาฮีด นะมันมาทำลายอัตเตาฮีด แล้วก็ได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องชนิดต่างๆของเซฮ์ไสยศาสตร์แล้วก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของในวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอัลกุฮานนะครับกาเฮน นะกาเฮนก็คือผู้ที่ นะรับ เอาข่าวสารจาก ยินชัยฏอนนะครับที่ไปแอบขโมยแอบฟังข่าวสาร จากเหล่ามาลาอิกะฮ์ นะครับอันนี้คือที่มาของกาเฮนนะครับที่มาของหมอดู นะผู้ที่ทำการทำนายทายทักโชคชะตาราศีต่างๆที่อ้างว่ารู้อิลมุลเกบความลี้ลับต่างๆหรือว่าอ้างว่ารู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ คือชัยฏอนยินชัยฏอนเนี่ยมันต่อตัวกันขึ้นไปนะครับไปแอบฟังมาลาอิกะฮ์สนทนากัน นะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้พูดคุยกันไปบ้างแล้วในตอนก่อนๆ เมื่อมันแอบมันซ้อนตัวกันขึ้นไปนะครับต่อตัวกันขึ้นไปเพื่อที่จะไปแอบฟังเหล่ามาลาอิกะฮ์นะครับที่ได้รับบัญชาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมีบัญชาใช้ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะฝนจะตกที่ไหนน้ำจะท่วมที่ไหนแผ่นดินจะไหวที่ไหนใครจะเป็นใครจะตาย นะครับมาเรามาลาอิกะฮ์ก็สนทนากัน แล้วยินชัยฏอนต่อตัวกันขึ้นไปเพื่อแอบฟังเมื่อมันได้รับทราบข่าวแล้วมันก็จะนำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปบอกให้กาเห็นกุฮาน นะนำไปบอกให้กับหมอดูหมอดูก็จะบอกให้ผู้คนทั้งหลายผู้คนทั้งหลายก็ นะ บอกว่าได้รับความรู้ได้รับว่าข่าวสาร จากหมอดู นะครับ ซึ่ง ชัยฏอนหรือว่ายินที่มันต่อตัวกันขึ้นไปนั้น นะมันไม่ใช่ว่าจะสามารถขึ้นไปแอบฟังแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้มีชูฮุบมีเปลวไฟ นะ สะเก็ดดาว นะเป็นเปลวไฟที่ไล่ล่าชัยฏอนที่มันต่อตัวกันขึ้นไปเพื่อแอบฟังเหล่ามาลาอิกะฮ์ ซึ่งมันก็ นะเสี่ยงภัย นะครับแม้ว่ามันจะโดนชูฮุบโดนเปลวไฟก็ตามนะครับถึงแม้ว่า มันจะต้องเสียชีวิตมันจะต้องตายไป แต่ตรงนี้พี่น้องครับอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบ นะทดสอบบ่าวของพระองค์นะผู้ศรัทธาทั้งหลาย ทดสอบบรรดามนุษย์ทั้งหลาย อัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้ยินชัยฏอนเนี่ยมันจะได้รับทราบข่าวบางข่าว นะครับ ชัยฏอนบางตัวเท่านั้นที่จะได้รับทราบข่าวความจริงบางอย่างบางเรื่องบางราวเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่คือมันไม่ได้มันได้ไม่ได้ไม่สามารถที่จะไปได้ยินได้ฟังเพราะว่ามันจะต้องโดนชูฮุบโดนเปลวไฟไล่ล่าโดนสะเก็ดดาวนะครับ แล้วมันบางตัวมันก็ต้องตายต้องเสียชีวิตต้องได้รับบาดเจ็บ แต่ไอตัวที่มันรอด แล้วก็ที่มันได้ยินข่าวบางข่าวนะซึ่งเป็นความจริงแล้วมันมาบวกมาเพิ่มด้วยกับการโกหกอีกอีกเป็นร้อย ดังนั้นบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นจริงตามที่หมอดูที่ได้ได้บอกไปที่ได้ทำนายไป นะครับ อัลลอฮฺตะอาลาทรงมีเหตุมีผล นะครับเพื่อทำการทดสอบเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาห้ามแล้ว นะเราก็ต้องออกห่าง เราก็ต้องไม่ไปเชื่อในเรื่อง การทำนายทายทักต่างๆเพราะว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ห้ามเอาไว้ ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างจะเป็นจริงตามที่มันบอกก็ตามแต่มันเป็นเพียงแค่ นะบางสิ่งบางอย่างหรือว่าเป็น จำนวนที่น้อยมาก กับการโกหกของมันตั้งเยอะตั้งแยะนะอันนี้เป็นการทดสอบ เพราะจะมีคำกล่าวว่าอ๋อเขาก็พูดจริงเขาก็พูดถูกบางอย่างเขาก็มันก็ เป็นจริงตามที่เขาได้พูดเอาไว้ที่เขาบอกเอาไว้จนกระทั่งบางคนถูกหลอกถูกนี้ไปว่าเข้าใจไปว่าเนี่ยหมอดูคนเนี้ยเป็นวะลียุลลอฮ์เป็นคนใกล้ชิดของอัลลอฮ์นะบางคนก็จะบอกว่าโอ้เขาเลี้ยงยินเลี้ยงชัยฏอนนะแต่ที่จริงแล้วไม่ได้เลี้ยงยินเอามาไม่ได้สามารถเอายินเอามาใช้งานได้หรอกแต่ที่จริงแล้วก็ความเป็นจริงแล้วเขาไปบูชามันต่างหาก นะครับเพราะว่าการที่จะ ได้รับการช่วยเหลือจากยินจากชัยฏอนนั้นมันต้องมีข้อแลกเปลี่ยน นะพวกหมอผีพวกนักไสยศาสตร์พวกหมอดูเนี่ยเขาเมื่อถ้าต้องการที่จะได้รับความช่วยเหลือจากยินจากชัยฏอนเขาจะต้องบูชามัน นะเขาจะต้องหนึ่งเขาจะต้องปฏิเสธอัลกุรอานเสียก่อนเขาจะต้อง เย้ยหยันคัมภีร์อัลกุรอาน นะเขาถึงจะได้วิชานี้มาไสยศาสตร์เนี่ยเขาถึงจะได้รับการช่วยเหลือจากยินจากชัยฏอนเนี่ย แล้วเขาจะต้องบูชายินบูชาชัยฏอนจะต้องเชือดถวายมันนะต้องทำ ชิริกนะครับต้องเคารพบูชามัน เนี่ยก็คือที่มาของโกฮานหรือว่ากาเฮนกาเฮนนะครับหมอดูหมอทำนายทายทักนะ ดังนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ ได้นำ นะหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของหมอดูมา เพื่อเตือนนะบรรดามุสลิมทั้งหลายว่าอย่าไปยุ่ง นะแล้วก็อย่าไปหานะหมอดูนะ นะดังนั้นเรามาดูถึงตัวบทหลักฐานที่เชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบได้นำมากันหะดีษที่หนึ่งนะครับรอวามุสลิมฟีซอฮีฮิฮิอันบะดีอัซวาจินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว มันอะตาอัรรอฟันฟะซะอะละฮุอันชัยอินฟะซัดดะกะฮูลัมตุกบัลละฮุศอลาตุน อัรบะอีนเยามัน นะครับ อิหม่ามมุสลิมได้ รายงานในซอฮีฮ์ของท่านในตำราซอฮีฮ์ของท่านอันบะดีอัซวาจินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับรายงานจากภรรยาบางคนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือท่านหญิงฮัฟซอฮ์นะครับ รายงานจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่ามันอะตะอัรรอฟันผู้ใดใครก็ตามที่ไปหาหมอดู นะครับอัรรอฟนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้ถึงความหมายของอัรรอฟ ผู้ใดใครก็ตามนะครับที่ไปหาหมอดูฟาซาฟาซาอะละฮูอันชัยอินแล้วก็ถามนะครับถามเขาถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใด ของที่หายไปอยากจะทราบของที่หายไปหรือว่า ต้องการจะจะรู้เรื่องราวในอนาคตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหมอดูนะครับก็มีจุดประสงค์ คนที่ไปดูไปหาหมอดูนะมีจุดประสงค์ก็แตกต่างกันไปบางคนต้องการที่จะทราบ อนาคต ว่าจะเป็นอย่างไร อยากจะทราบว่าธุรกิจการงานที่ทำอยู่เนี่ยมันจะรุ่งโรจน์มันไหมมันจะได้รับความสำเร็จไหม นะบางคนก็อยากจะทราบถึงเรื่องคู่ครองบางคนก็อยากจะทราบเรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือว่าบางคนน่ะนะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าบางคนเนี่ยเศร้าโศกหม่นหมองอยากจะให้ พ้นทุกข์พ้นภัยนั้นอันนี้ก็ไปหาหมอดู หรือว่าบางคนก็นะเป็นคนร่ำคนรวยอยู่แล้วแต่ต้องการที่จะรู้นะครับเส้นทาง นะว่า จะทำอย่างไรให้มันรุ่งโรจน์จะทำอย่างไรเพิ่มบารมีนะครับ ก็จะไปถามหมอดูหมอดูก็จะบอกว่าเออถ้า เส้นทางของท่านมีปัญหานะท่านจะต้องสะเดาะเคราะห์นะท่านจะต้องทำนั่นทำนี่นะ ต้องจ่ายตังค์นะต้องนั่นต้องนี่นะก็คือ จุดประสงค์ของคนที่ไปนะก็มีหลายจุดประสงค์นะครับ ดังนั้นอารอฟนะครับหมอดูเนี่ยก็เป็นผู้ที่ อ้างว่าตัวเองนะมีความรู้นะครับสิ่งที่พ้นยันวิสัยสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เร้นลับนะสิ่งเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮ์เท่านั้นที่เป็นผู้ที่รู้ดังนั้น ท่านนบีได้บอกไว้ตรงนี้ว่ามันอัตอัรรอฟันผู้ใดใครก็ตามที่ไปหาหมอดูฟาซาอาลูฮูอันชัยอินแล้วก็ไปถามนะครับไปถามเขาถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใด ฟาซัดดะกะฮูแล้วก็เชื่อเขา นะครับลัมตุกบัลละฮูศอลาตุนอัรบะอีนเยามันการละหมาดของเขาสี่สิบวันไม่ถูกรับ นะครับดังนั้นตรงนี้หะดีษบทนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีหะดีษที่ เขาเรียกว่าในซอฮีฮ์มุสลิมเนี่ยมีปราชญ์หลายๆท่านก็ได้มา ท้วงติงหรือว่าได้มาบอกนะได้มาเตือนว่าในซอฮีฮ์มุสลิมไม่มีคำว่าฟาซัดดะกะฮู นะครับ ที่บอกว่ามันอัตอัรรอฟันฟาซาลูอันชัยอินลัมตุกบัลละฮุศอลาตุนอัรบะอีนไลละผู้ใดใครก็ตามที่ไปหา หมอดู นะครับแล้วก็ไปถามเขาถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใด การละหมาดของเขาสี่สิบวันจะไม่ถูกรับ นะครับ ก็หมายความว่านะครับ ในซอฮีฮ์มุสลิมได้บอกเอาไว้หะดีษที่ซอฮีฮ์ที่ได้บอกเอาไว้อย่างชัดเจนว่า ผู้ใดใครก็ตามที่ไปหาหมอดูแล้วก็ไปถามถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะตรงนี้ความหมายก็คือว่า จะเชื่อหรือไม่เชื่อ เท่าเทียมกัน ถ้าไปหาหมอดูแล้วก็ไปถามนะเพียงอย่างเดียวโดยว่าจะเชื่อไม่เชื่อก็ตามเนี่ยถือว่า ประการแรกคือการละหมาดของเขาไม่ถูกรับถึงสี่สิบวัน แล้วเดี๋ยวอีกหะดีษหนึ่งที่ได้มาบอกว่าถ้าเชื่ออันนี้เป็นกาเฟรเลยเป็นผู้ปฏิเสธ ในสิ่งที่ถูกประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นโทษของมันนะครับรุนแรงมาก นะโทษของมันรุนแรงมากการไปหาหมอดู นะครับ ไปหาหมอดู นะแล้วก็ไปถามนะไปถามหาของหายไปถามหาเรื่องราวอันในอนาคตนะครับไป ถามถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับต้องการทราบ ถึงอนาคต นะว่าจะเป็นอย่างไรนะคู่ครองจะเป็นอย่างไร ธุรกิจการงานจะเป็นอย่างไรจะรุ่งเรืองหรือไม่นะไปถาม แค่ไปแล้วก็ไปถามนะครับการละหมาดจะไม่ถูกรับถึงสี่สิบวันคำว่าการละหมาดไม่ถูกรับก็คือนะครับอิหม่ามนะวะวีและก็คนอื่นนะครับได้มาให้ความหมายว่าอันนะฮูลาซาวาบะละฮูฟีฮาก็คือจะไม่ได้รับผลบุญ การละหมาดที่เขาละหมาดอยู่นั้นนะถูกต้อง นะสิ่งที่มันเป็นฟัดดูเป็นวาญิบก็ตกไปเพราะว่ามันเป็นฟัดดูเหนือมุสลิมทุกคนที่ต้องละหมาด นะครับเขาก็ต้องละหมาดแต่การละหมาดของคนที่ไปหาหมอดูไปถามนะหมอดู อันเนี้ยการละหมาดของเขาจะไม่ได้รับผลบุญถึงสี่สิบวันด้วยกัน บางคนบอกว่าไปหาหมอดูไปถาม เรื่องราวต่างๆกลับมาพอทราบว่าการละหมาดนั้น ไม่ถูกรับถึงสี่สิบวันบางคนไม่ละหมาดเลย การที่ว่าไม่ละหมาดนะโทษของมันสูงกว่านั้นอีกก็คือคนที่ไม่ละหมาดคนที่ละหมาดเป็นกาเฟรเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา นั้น เขาจะต้องละหมาด ต้องเตาบะห์ต้องกลับเนื้อกลับตัวการละหมาดของเขาสี่สิบวันไม่ถูกรับนะครับการละหมาดของเขานั้นสี่สิบวันไม่ถูกรับนะครับ คำว่ามันอาตานะครับผู้ใดที่ไปหาหมอดูเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเกิดจะเกิดขึ้นนะครับทั้งการไปนั่งร่วมวง หรือการติดต่อนะครับการติดต่อสื่อสาร หรือการส่งคนไปหา หรือการส่งสารไปหรือการติดตามช่องนะครับ ของพวกเขานะช่อง YouTube ช่อง Facebook อะไรเนี่ยเว็บไซต์ต่างๆของพวกเขา นะครับหรือสื่อสารพวกเขาโดยการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ที่มีเกี่ยวกับเรื่องพูดเกี่ยวกับเรื่องของจักรราศีต่างๆ หรือฟังในสิ่งที่เขาพูด นะครับ และนี่คือสิ่งที่โทษอันใหญ่หลวงนะครับที่ คนที่ไปยุ่งเกี่ยวกับ หมอดูคนที่ไป หาไป สื่อสาร นะไปรับข้อมูลไปอ่านไปอะไร รวมหมดเลยครับรวมเข้ามาในเรื่องการไปหาหมดเลยบางคนเข้าใจว่าไปหาก็คือต้องเดินไปหาเดินไปถามนะครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหมอดูหมอไสยศาสตร์หมอดูอะไรพวกนี้นะครับมันมีเว็บไซต์ต่างๆเยอะแยะมากมาย การที่ว่าเราไปอ่านไปรับข้อมูลข่าวสารไปดูจากราศีเออฉันเกิดในเดือนนั้นราศีนั้นจะได้อะไรบ้างจะมีอะไรบ้างไปอ่านดูเฉยๆอันนี้เข้าข่ายนะครับเข้าข่ายการไปหาหมอดู นะฟะลียาซุบิลลาห์ขออัลเลาะห์ตะอาลาคุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งนี้นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสิ่งนี้มันมีแพร่หลายกันทั่วไป นะในตำรับตำราในวารสารในสื่อใน เว็บไซต์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้มันมีมากดังนั้นมุสลิมนะครับเราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะไม่ไปอ่านเราจะไม่ไปศึกษา เราจะไม่ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เพราะว่าการละหมาดไม่ถูกรับถึงสี่สิบวันด้วยกันนะครับดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับเป็นเรื่องที่มีโทษมากดังนั้นมุสลิมจะไม่ไป ยุ่งเกี่ยวนะครับจะไม่ไป หาหมอดู นะครับจะไม่ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำนายโชคชะตาราศีการเสริมดวงอะไรต่างๆนะครับดังนั้นเราต้องขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ตะอาลาให้มากให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลานะครับก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้รับความรู้ได้รับความเข้าใจแล้วก็นำไปปฏิบัติครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากลากันไปก่อนนะครับด้วยกับคำกล่าวว่าอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์